สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเรา พี่ผา
และน้องพลอยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มิตซู RMA สาขาพระราม 3นะคะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า กระบะ TRITON รุ่นยกสูงนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เชิญเลยครับ
นี่เลยค่ะ กระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ มาพร้อมกับโลโก้มิตซูสีแดงค่ะ และครอบตัว C สีดำและที่สำคัญนะคะยังเป็น มีโลโก้มิตซูสีบรอนซ์เงินมาพร้อมสกู๊ปหน้าค่ะ เพิ่มความดุดันให้ลูกค้าค่ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ เราตกแต่งคิ้วล้อนะคะของวิกเตอร์นะคะ พร้อมตกแต่งด้านข้างของวิกเตอร์ค่ะ และบันไดข้างของ Outlander ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแข็งแรงขนาดไหนนะคะ สบายสบายเลยค่ะ และนี่นะคะคือแม็กซิ่งค่ะขอบ 18 นะคะ คุมโทนดำพร้อมยางขอบ 18 ดุดันมากเลยค่ะ
สำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับตัว roll bar Outlander พร้อมไฟเบรก LED นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะ4ประตูรุ่นยกสูงคันนี้ แต่งถูกใจลูกค้าบ้างไหมคะ
เอาละค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถกระบะแต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อพวกเราที่มิตซู RMA สาขาพระราม 3 หรือติดต่อน้องพลอย
พี่ผา
ที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย